ครับวันนี้เราจะเอา ตัว All New 1.9 เกียร์ออโต้นะปีล่าสุดเลยนี่เพิ่งออกมาเลยป้ายแดงหมาดๆเอาขึ้น dyno กันนะครับ ดูว่าใส่กล่อง All in One แล้วได้อะไรนะครับ ม้ามาจริงไหม มาแบบไหนเดี๋ยวมาเจอกัน ครับดูเดิมๆก่อนนะครับ นี่เดิมนะครับ เดิม
เนี่ยค่ะเดิมๆนะคะ
เดิมๆเลยครับมา144 145โคตรชัดเจนเลยครับ เห็นไหมฮะ ใบนี้สามารถสร้างแรงดันได้เยอะกว่า 2 in 1 เพราะว่าเราสามารถ
เขาแย่งกันอยู่
กำหนดแรงดันท้ายรางได้